ได้ข่าวว่าไม่มั่นใจ
ค่ะ
ไม่ได้นะ นี่มันคือการแสดง ก็คิดซะว่าเวลาถ่ายแบบกับผู้ชายอย่างเงี้ย มันใช้วิชาการแสดงเข้าไปได้ อาจจะมีเสื้อตัวเดียว ข้างล่างเกงใน หรือว่าอาจจะ ไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
เพื่อนหนูหน้าซีดเลย
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด
อีกแล้วอ่ะไม่อยากโพสกับนายแบบอ่ะมันยาก
ทีเนี้ยรูปกลุ่มเนี่ยอยากให้สมาธิ เพราะว่าถ้าเราไม่สมาธิ คนหนึ่งดีอีกสองคนไม่ดีหรือว่าอีกสองคนดี อีกคนหนึ่งรูปดูไม่ดีมันก็เป็นไปได้
เหมือนเดิม อย่าลืม inner outer พี่พลอยก็พูดเหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่แบบเคยพูดในแคมเปญตอนที่ผ่านมา แล้วก็มีถามพี่พลอยด้วยว่าเราควรโพสแบบไหนหรือเปล่าคะพี่พลอยบอกว่าก็สนุกสนุกเซ็กซี่อย่าลืมสีหน้าละกันก็อ้าว โอเค
เต็มที่อย่าเกรงนะคะ แก๊งหน้าสวยของพี่ ฝากด้วยนะคะอาสู้
ทีมพลอยครับ สลับที่ไหมสลับที่ไหม
ผู้ชายไร้อารมณ์จังเลยทำไมเจอเด็กเราไร้อารมณ์
เหนื่อยแล้วมั้ง
เหนื่อยปะ
เอาไปจีบกันอีกแล้ว
จีบกันเหมือนทีมฉันจีบฉันก็จีบ
อีฝรั่งนี่จีบเด็ก
เดี๋ยว you guys take off your clothes.
อยู่ดีๆ พี่ใหญ่ก็ โอเค ผู้ชายสองคนถอดเสื้อ หนูยืนอยู่ตรงกลางหนูแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรหนูแบบ ฮะ
Yeah, take the short too.
อีก5 วิ ถอดกางเกงด้วย ฮะ ทำไมอ่ะ
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าจะมาฉี่ฝรั่ง แต่ไม่ใช่โดนคนแรกเลยฉี่เสร็จแบบพี่อาร์ตทำอะไรหนูเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
Like oh my god no ผู้ชายก็แบบเขาไม่ได้ใส่เสื้อเขาก็เปียกหนูแบบ
ต้องอย่างนี้ค่ะลูกสาว
ลุ้นแอนอ่ะ
แอนเนี่ย สมมุติว่าพี่ใหญ่กดไป 10 รูปนะ 9 รูปเนี่ยปากกันหน้าเหมือนเดิม
แอนก็ยัง หญิงว่า อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแอนมีความพัฒนาในเรื่องความมั่นใจแต่วีคเนี้ยมันหายไป
คนอื่นยิ้มแย้มสวยปิ๊งนี่ก็
Everybody, everybody, I need more energy. พลังเยอะๆค่ะมีความสุข รู้สึกว่าเราสื่อสารถึงกันได้ เพนนีคะเพนนีเปิดตัวบ้างหันข้างบ้างนะคะ อย่าฉีดน้ำนะคะ
ถือมือถือด้วย
แล้วก็ขอมีความสุขยิ้มหัวเราะ ยิ้ม
เฮ้
โอเค อันนี้
เอออันนี้น่ารัก
สุดท้ายแล้วเอาไงดี Maybe you can hang around. Yeah, you can do it. Woo! One. Woo!
หมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
ก็เห็นแล้วว่าเขาไม่มีความกลัวนะคะ แต่ว่า แก๊งเนี้ยเนี่ยปัญหาก็คือบางทีบางช่วงเหนื่อย พลังน้อย พลังน้อยเหลือเกินอะไรเงี้ย ก็พยายามเรียกความมั่นใจกับเขาเยอะแล้วนะ วันนี้ก็เข้าไปดูทุกอย่างด้วยตัวเองแล้ว แต่ว่า ถามว่าพลังน้อยไหมก็พลังน้อย เพราะเรามีแค่3เท่านั้น